สามเจ็ดนะครับเท่าไหร่
ศูนย์สอง
ถูกต้องนะครับ เอาละฮะได้ไปแล้วครึ่งทางสี่คำตอบรับไปเลยนะครับหนึ่งหมื่น
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
นี่คือโปรแกรมพิเศษที่จัดให้นะปกติแล้วถูกครึ่งหนึ่งนี่ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราแลกกันเรื่องรถเพราะว่ารถนี่ราคาสูงอยู่แล้วมา ศูนย์ห้าห้า
โอ้พี่เล่นข้อหัวใจเลยอ่ะ
แม่ฮ่องสอน คือเลือกไปแล้วแล้วก็ไม่เลือกเชื่อผู้หญิงมานานหรือยัง
เรื่องแบบนี้ถามผม
ตาม แล้วผลพวงเป็นยังไงดูสภาพเขาคำตอบนะครับถูกถ้าถูกนะฮะเข้าสู่ครึ่งหลังกันนะฮะคำตอบนะครับแม่ฮ่องสอนต้องไม่ใช่ศูนย์ห้าห้านะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
และแต่น้ำท่วมแล้วเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วคำตอบนะครับ ถูกต้อง นี่คือ ที่จะพิสูจน์ว่าให้เชื่อผู้หญิง จากนี้ไปผู้หญิงบอกว่าอะไรให้พูดคำว่าครับ ครับและครับเท่านั้นพี่ชีวิตคุณจะเหมือนผม มีแต่ความรุ่งเรือง ดีนี่แม่ฮ่องสอนศูนย์ห้าสามครับถูกต่อจากนี้ไปประตูเปิดนะครับการที่คุณออกมาทำแล้วก็มาช่วยจนกระทั่งได้เปิดประตูได้ที่ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของวงตระกูล
ผมครับพี่ ตระกูลผมจะเดินหน้าได้
โอเคโอเคโอ้ย
ถ้าผมได้รถคันนี้กลับไป
อย่าพูดอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเผื่อพลาดเผื่อกันไว้ด้วยกันไว้ด้วย
ผมเปลี่ยนภาพผมลืมโทษ
กันไว้ด้วย ถูกต่อจากนี้ไปประตูเปิดนะครับการที่คุณออกมาทำแล้วก็มาช่วยจนกระทั่งได้เปิดประตูได้ที่ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของวงตระกูล
ผมครับพี่ ตระกูลผมจะเดินหน้าได้
โอเคโอเค
ถ้าผมได้รถคันนี้กลับไป
เอออย่าพูดอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเผื่อพลาดเผื่อกันไว้ด้วยกันไว้ด้วย
ผมเปลี่ยนภาพผมลืมโทษ
กันไว้ด้วยเอาอะไรดีนครปฐมเอามันกี้มีผลไง
โอ้โหนครปฐมนี่ชัวร์พี่
เต็ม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 
เต็มเต็มครับ
ศูนย์สามสองใช่ไหม
แน่นอนครับ
ชัวร์คำตอบนะครับ คำตอบนะครับถ้าถูกนะประตูพิรุธเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับศูนย์สามสองคำตอบนะครับถูกคำตอบนะครับถูกคำตอบนะครับ
ถูก ถูก
ประตูเปิดไม่เปิด
เปิดตู
ผิด
โอ้ยอ่ะ มันศูนย์อะไรพี่
ศูนย์สามอ่ะศูนย์สามอยู่แล้วแต่มันเป็นศูนย์สามสี่
นี่ไงผมว่าแล้ว
นี่ไงติ่งจ๋า
คุณติ่งเนี่ยผมว่าแล้ว
ติ่งจ๋ามันมีติ่งติ่งเข้ามาอีกหน่อยนึง
ศูนย์สามสี่
โอ้โหได้ไปห้า
สงขลาถูกใช่ไหม สงขลาถูกใช่ไหมคะ
สงขลาอ้าว สงขลาถูกต้องศูนย์เจ็ดสี่
อ๋อศูนย์เจ็ดสี่เหรอ
ใช่ ใช่ สกลนครศูนย์สี่สองถูกไหม ถูกนะครับ
อ๋อถูกเหรอฮะ
ถูกสิครับ นะฮะ
โอ้โหแล้วผมเลือกข้อหัวใจเลยอะ
วิธีการจำง่ายๆนะฮะกรุงเทพปริมณฑลต่างๆอันได้แก่ปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการศูนย์สองหมดเลยครับศูนย์สองหมดเลยนะฮะภาคกลางตะวันออกก็ขึ้นศูนย์สามไปภาคอีสานก็ศูนย์สี่ภาคเหนือศูนย์ห้าภาคใต้ก็ศูนย์เจ็ดอย่างนี้เป็นต้น
ขอโทษครับคุณติง
เอาครับ ไปส่งไปส่งไปส่ง
โอ้เนี่ยคุณติงเอานี่ไปล้างแหละไปซ่อมแล้วก็แยกขาย
เอ่อ อะไรนะ ความรักของเขาโอ้โหเรื่องจากดอนเมืองนี่ไปไปมามาจะเจอภัยน้ำท่วมมันเยอะแยะมากมายนะฮะก็เอาไว้เป็นกำลังใจพวกเรานะฮะขอบคุณด้วยนะฮะสามท่านขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาช่วยเขาแขน
เอาลูกแขนนี่ครับ เฮ้ยคุณครับคุณหลบไปครับไม่ได้ไม่ได้คุณแต่งตัวโอ้โห
เออคุณแคน นี่ไอดอลไอดอลไอดอลไม่ได้ไม่ได้
ไอดอลผม
เออแล้วไปชนรถชนชายนี่จ่ายเงินแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค เอาเลยฮะมา พร้อมครับต่อไปครับมาเลยมามาเยียวยาที่นี่นะฮะรถน้ำท่วมท่วมมากท่วมน้อยมาเลย
ก่อนที่จะกดลงไปนะครับ
ครับ
พี่ยักษ์ครับ ผมในฐานะที่เป็นตัวช่วย
ครับผม
ผมขอบอกพี่ยักษ์อย่างใจเด็ดลูกผู้ชายเลยว่า
ว่า
ข้อนี้
ถูก
ผมไม่รู้จริงๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ผมอยากจะแสดงหน้าตาที่แท้จริงให้พี่ยักษ์เห็นเลยว่าผมรู้สึกยังไงกับคำถามข้อนี้
อะไรครับ
ผมไม่ไหวจริงๆพี่ยักษ์